สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งานทรงหรู วี ไอ พี หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สภาพสวยหายากแน่นอนนะครับ กับ Nissan Cefiro A สามสาม นะครับ สไตล์ วี ไอ พี Japan เลยครับตัวนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะครับ คันนี้เป็นตัว Top ปี สองพันห้า นะครับ นานๆจะได้เจอปี สองพันห้า นะครับ กับ Cefiro A สามสาม เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะปรับเป็นเทียน่านะครับ ตัวนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ตัว Top พิเศษเลยครับ มีม่านข้างม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ล้อเดิมโรงงานครับ แอร์ระบบดิจิตอลนะครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มลำครับ ไปใช้งานต่อได้เลยครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ทรงหรูประหยัดใช้งานได้คุ้มมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดมาบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับ กับสภาพนี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ สวยหรูในสไตล์ของ Cefiro นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ สวยมากๆนะครับ มีคลิปวิดีโออยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับ มีทั้งรอบคันภายในและก็เครื่องยนต์มีหมดครับสำหรับคลิปวิดีโอด้านท้ายนะครับ ไปชมกันได้นะครับ ใครที่ชอบสนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดภายในสวยนะครับ ตกแต่งลายไม้ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวา ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ซ้ายขวา ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ เช็คชมดูได้ครับ เป็นตัว Top ปี สองพันห้า เลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยๆ ภายนอกงามๆกว้างขวางนั่งสบายในสไตล์ของ Cefiro ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ตัวนี้จะมีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ สบายๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ใครที่ชอบ Cefiro นะครับ ถูกใจแน่นอนกับปี สองพันห้า นะครับ สภาพเรียกว่าแจ่มนะครับ แล้วก็ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ใครที่ชอบ Cefiro นะครับ มาทางนี้คุ้มมากๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูได้นะครับ รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ สไตล์หรูๆแบบนี้นะครับ ม่านข้างม่านหลังไฟฟ้าครบครับ รถสภาพสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับ มีคลิปวิดีโออยู่ด้านด้านท้ายนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ โดยรวมสภาพคันนี้ต้องเรียกว่าแจ่มจริงๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cefiro นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากสมาชิกที่ใช้งานจริง หรือแม้กระทั่งช่างที่เข้าอยู่ใน คลับแฟนเพจก็ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Cefiro นะครับ หลายคนจะกังวลนั่นนู่นนี่ แต่ถ้าลองได้ใช้ดูรับรองว่าโดนใจแน่นอนนะครับ รับรองครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Cefiro นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ล้อ ห้าล้อนี่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ติดแก๊ส เรียบร้อยครับ พร้อมใช้มากๆนะครับคันนี้ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าท่านกำลังหา Cefiro นะครับ ราคานี้สภาพนี้แจ่มมากๆ หายากแน่นอนกับปี สองพันห้า ตัว Top อีกต่างหาก โอ้โห ใครที่ชอบนะครับ น่าจะถูกใจถูกตานะครับ อย่าลืมนะครับ ท้ายวิดีโอมีคลิปเลยครับ ไปชมไปเช็คดูได้นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คุ้มนะครับ นี่ครับ ซื้อไม่ต้องซ่อมนะครับ สภาพนี้ราคานี้ถูกใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ อย่าลืมนะครับ มีคลิปวิดีโอรอบคันภายในภายนอก เครื่องยนต์ มีครับ ไปดูได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารถูกต้อง พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมโอนนะครับ นานๆจะได้เจอสภาพนี้งามๆแบบนี้เลยนะครับ เช็คมาทั้งระบบแล้วนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ เจ้าของแค่มาเปลี่ยนเพราะว่าอยากขยับไปเล่นเทียน่านะครับ ก็นำตัวนี้มา turn ไปนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ไปชมไปเช็คนะครับ ราคาขอย้ำให้ฟังกระกระชากใจอีกหนึ่งรอบนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ กับทรงรถหรู วี ไอ พี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ